หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดพลั้งเสียท่าให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนกระเด็นตกรอบรองชนะเลิศลีกคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา รอยคีนซึ่งรับบทผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์เกมของ Sky Sports ได้หล่นความเห็นไว้เหมือนเป็นการทิ้งระเบิดลูกใหญ่ อดีตกัปตันทีมปีศาจแดงฟันธงอย่างไม่มีอ้อมค้อมเลยว่าบรูโน่ เฟร์นันด์ยังห่างไกลจากเอริกคันโตนาตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของทีมมากนัก ก่อนหน้านี้มีการเปรียบเทียบ2เพลย์เมเกอร์ต่างยุคว่ามีความใกล้เคียงกันในฐานะหัวใจสำคัญในแนวรุก แบกภาระและความคาดหวังเอาไว้สูงลิบลิ่ว คันโตนาย้ายมาแมนยูไนเต็ดในปี 1992 ก่อนผลักดันให้กลายเป็นมหาอำนาจเมืองผู้ดีในเวลาต่อมา ไม่ผิดนักหากจะพูดว่านี่คือหนึ่งในคนที่นำร่องปูรากฐานให้แข็งแกร่งยาวนานต่อเนื่องหลายสิบปี บทบาทของเขาคือผู้นำในเกมรุกทั้งปั้นเองและสร้างสรรค์โอกาสหรือจัดการจบสกอร์ นอกจากนี้เขายังมีความเป็นผู้นำเต็มเปี่ยม จนได้รับมอบปลอกแขนแทนสตีฟบูธที่ย้ายไปเบอร์มิงแฮมอีกต่างหาก คุณสมบัติคันโตนาจึงครบถ้วนแทบจะไม่มีขาดตกบกพร่องหากไม่นับเรื่องอารมณ์ศิลปินเข้าใจและเข้าถึงยากมากๆนึกจะเปิดหมวกลาก็ไปเลยทันที retire ในช่วงเวลาที่ยัง peak อยู่ เชื่อเถอะว่าไม่มีแข้งอาชีพคนไหนมีความคิดพิสดารอย่างนี้แน่ คันโตนาหรือกองโต้จึงเป็นทั้งตำนาน เป็นทั้ง story และความคลาสสิกที่เล่าถ่ายทอดกันฟังอย่างไม่มีเบื่อ ในขณะที่บรูโน่มาดังเปี้ยงป้างตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปลายเดือนมกราที่แล้ว และใช้เวลาอย่างรวดเร็วดีดตัวเองขึ้นมากลายเป็นแข้งทรงคุณค่าที่แมนยูไนเต็ดจะขาดไปไม่ได้ มันน่ามหัศจรรย์มากๆเขาขอเพียงแค่2เดือนเท่านั้นก็จะแปลงกายเป็นซูเปอร์สตาร์ไม่ต้องปรับตัวปรับใจให้เสียเวลา เพราะหากต้องใช้เวลากันจริงๆป่านนี้โซชาคงกลิ้งตกเก้าอี้ไปเรียบร้อยแล้ว นับเฉพาะในลีกอย่างเดียวบรูโน่ก็เล่นไปแล้ว30นัดพอดิบพอดี ทำไป19ประตูกับอีก14แอสซิสต์ประกาศศักดาความเป็นเต้ยพรีเมียร์ลีกอย่างไม่มีทางปฏิเสธได้เลย ต่อให้ไม่ชอบขี้หน้าเราก็ต้องยอมรับว่าบรูโน่ เฟร์นันด์คือของจริงไม่ใช่ประเภทของปลอมทำเหมือนอย่างที่เคยโดนวิจารณ์ช่วงแรก ไม่ใช่แค่ฟอร์มขั้นเทพเท่านั้นแต่ passion ก็มาเต็มไม่มีเม้มอีกต่างหาก หลายต่อหลายครั้งที่โชว์ให้เห็นกันมาแล้ว เขาจะจริงจังมากทั้งที่มาที่หลังแต่ก็กล้าออกปากสั่งเพื่อนร่วมทีมจนหวิดมีเรื่องกันเองไม่ว่าจะเป็นเคสกับวิกตอร์เดเลิฟในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกที่เจอกับเซบีย่าหรือดวลกับเอเวอร์ตันในศึกลีกคัพที่โดนเนมันย่ามาติดผลักอก ขณะเดียวกันในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อไม่นานมานี้กับวูฟแฮมตันรูปเกมตึงเครียดเสมอกันอยู่ 0-0 จนผ่านพ้น 90 นาที ล่วงเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ การเดินทางของนกหวีดเสียงสุดท้ายใกล้มาถึง แต่แล้วมาคารัชฟอร์ดหาจังหวะซัดฉลับเข้าไป นักเตะแมนยูทุกคนดีใจกันสุดๆ แต่ที่เข้าขั้นบ้าคลั่งสับกงล้อสุดฤทธิ์ไปฉลองกับเพื่อนๆก็คือบรูโน่ แฟร์นันด์ มันชัดเจนแล้วว่าบรูโน่ต้องการทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นผู้ชนะและประสบความสำเร็จ และเรื่องนี้ก็เคยเปิดใจไปแล้ว คำพูดมันจะไร้น้ำหนักทันทีหากไม่มีการแสดงออกมาให้เห็นด้วย ขณะเดียวกัน ความปราชัยที่มีให้กับแมนซิตี้มันยังสร้างความผิดหวังให้กับบรูโน่ แฟร์นันด์มากๆ ถึงขนาดระบายผ่านโซเชียลคงอยู่ในอารมณ์ fail สุดขีด ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจว่าทำไมจึงมีเสียงสนับสนุนให้แต่งตั้งบรูโน่ แฟร์นันด์เป็นกัปตันทีมไปเลย อย่าไปแคร์เรื่องระยะเวลาเพราะต่อเลือกแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเวลาอยู่แล้ว ส่วนโซชาก็ยอมรับอย่างน่าชื่นตาบาน นี่คือแข้งที่ห้ามแตะเด็ดขาด แม้ยูไนเต็ดจะขาดไปไม่ได้ ดังนั้นจึงมักจะส่งลงสนามต่อเนื่อง ซึ่งนักเตะก็เต็มที่ไม่เคยอิดออดกระหายทุกวินาที มาถึงตอนนี้เรามองเห็นภาพความสำคัญและความมหัศจรรย์ของบรูโน่ไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยถ้าจะมีการนำเขาไปเปรียบเทียบกับเอริกคันโตนา แต่ในมุมมองของรอยคีน ความแตกต่างที่เคลียร์บรูโน่หลุดจากความเป็นราชันผู้ยิ่งใหญ่คือไม่อาจนำทีมชนะในเกมสำคัญได้ 3 นัดในรอบรองชนะเลิศที่บรูโน่ แฟร์นันด์ออกสตาร์ทไม่อาจช่วยให้ทีมเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ และฝ่าด่านไปจนถึงนัดชิงดำได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเอคัพแพ้เชลซีและยูโรปาลีกที่แพ้กับเซบีย่ารวมไปถึงลีกคัพที่พ่ายให้กับแมนซิตี้ด้วย เกมที่มีความหมายบรูโน่กลับเดินคอตกอยู่เสมอ อย่างนี้คงไม่อาจยกย่องให้อยู่ในระดับเดียวกับคันโตน่าหรอก จะว่าไปคีนก็พูดไม่ผิด แต่มันน่าจะถูกเพียงแค่ครึ่งเดียว เพราะไม่ได้พิจารณาให้ถี่ถ้วน เลือกมองแค่มุมที่ตัวเองอยากจะมอง ย้อนกลับไปในปี 1992 เอริก คันโตนาย้ายมาในช่วงที่แมนยูพัฒนามากขึ้นตามลำดับ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว หากไม่แผ่วปลายในฤดูกาล 1991 ถึง 1992 จนเสียท่าให้ลีดยูไนเต็ด เรียกได้ว่าขุมกำลังแข็งแกร่งมากๆ ไหนจะแก๊ง Class of 92 ที่เป็นลูกนกหัดบิน ซึ่งกำลังจะปีกกล้าขาแข็งในเวลาถัดมา นักเตะรอบข้างกองโต้จึงล้วนมีคุณภาพมากพอที่จะช่วยกันสนับสนุนให้ผลงานอันยอดเยี่ยมได้ ผู้รักษาประตูอย่างปีเตอร์ชไมเคิล กองหลังสตีฟบูธ แกรี่พาลิสเตอร์ เดนิสเออร์วิน หรือพอลปาร์เกอร์ กองกลางไบอันร็อบสัน พอลอิน รีชาร์ป ไรอันกิก อังเดแคนเชลสกี้ รวมไปถึงนิวเว็บ ข้างหน้าก็ระดับมืออาชีพทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นมาร์คฮิวส์หรือไบอันแมคแคลร์ ในขณะเดียวกัน แกรี่ เนวิล เดวิด เบคแฮม นิกกี้ บัต หรือพอล สโค ก็กำลังจะดังเปรี้ยงปร้างตามมาติดๆ และพอปี 1993 รอยคีนก็เป็นดาวรุ่งจอมดีเดือดอีกคนที่ย้ายไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ และทีนี้มาลองดูผู้เล่นรายล้อมบรูโน่ แฟร์นันด์กันบ้าง อาจจะจริงตรงที่หลายคนคือแข้งคุณภาพแต่ขาดมาตรฐานสม่ำเสมอ บางนัดดีใจหาย แต่พอคุ้มร้ายขึ้นมาก็พลาดให้อย่างไม่ควรให้อภัย บรูโน่น่าจะเป็นคนเดียวที่โดดเด่นอย่างต่อเนื่อง รักษาระดับฟอร์มของตัวเอง คงความมุ่งมั่น ทำงานหนักไม่มีวันหยุด นับตั้งแต่ย้ายมาในช่วงปลายเดือนมกราปีที่แล้ว ได้ลงเล่นในเกมวันที่ 2 กุมภาพันธ์นัดแรก รวมแล้ว 11 เดือนด้วยกัน ที่บรูโน่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง 3 ครั้ง และของเดือนธันวาคมก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่มีลุ้นด้วย และหากทีมคว้าแชมป์ได้ จะเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ผงาด 4 ครั้งในรอบปีปฏิทิน โดยใช้เวลาลงสนามเพียง 11 เดือน พอจะชัดเจนแล้วว่าบรูโน่ แฟร์นันด์ต้องแบกทีมหลังแอ่นคนเดียว คนอื่นไม่ได้มาช่วยแบกสักเท่าไหร่ มันดูจะไม่ค่อยแฟร์กับเขานัก หากรอยคีนจะมีความเห็นในแบบที่ว่ามา นอกจากนี้ไม่ควรนำมาเปรียบมวยกันด้วย ยุคสมัยที่มีช่วงเวลาแตกต่างกันเกือบ 30 ปี มันมีเงื่อนไขและตัวแปรมาก ไม่อาจนำมาชี้วัดกันได้ เราควรมองถึงสิ่งที่บรูโน่ แฟร์นันด์ทำในปัจจุบัน และควรยกย่องสดุดี ในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ทีมอย่างแท้จริง แม้จะยังรอเกียรติยศกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตาม บรูโน่ แฟร์นันด์เผยสาเหตุที่ตนปรับตัวให้เข้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดี ส่วนหนึ่งก็มาจากคำแนะนำของคริสเตียโน โรนัลโด กองกลางชาวโปรตุเกสย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทัพปีศาจแดงมาเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก่อนจะกลายเป็นแกนหลักของสโมสรและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งนี้มีการเปรียบเทียบว่าบรูโน่ แฟร์นันด์น่าจะทำได้ดีกว่ารุ่นพี่ทีมชาติอย่างโรนัลโด ที่กว่าจะปรับตัวในโอลด์แทฟฟอร์ดได้ก็ต้องใช้เวลาร่วมปี แต่กระนั้นกองกลางวัย 26 ระบุ เป็นเพราะคำแนะนำของโรนัลโดจึงทำให้ตนเองมีผลงานที่ยอดเยี่ยม ใช่ผมเคยคุยกับเขา เพราะเขารู้จักสโมสรแห่งนี้ดีกว่าผม เขาให้คำแนะนำอะไรผมบางอย่าง มันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผม และผมคิดว่าผมจะได้ย้ายมาร่วมทีม แต่เมื่อคุณได้คุยกับคริสเตียโน่มันเป็นเรื่องที่ดีเสมอ เราก็แค่คุยกันถึงเรื่องสโมสร ความยิ่งใหญ่ของมัน และมันจะดีกับผมอย่างไร โอกาสที่ผมจะได้ย้ายไปร่วมทีมที่ยิ่งใหญ่ มีโอกาสสู้เพื่อแชมป์ของผม นั่นคือคำแนะนำที่สำคัญที่สุดที่เขาจะมอบให้ผม เขาบอกว่าย้ายไปซะ นายจะรักแฟนบอล พวกเขาจะรักนายตั้งแต่แรก ดังนั้นพยายามสนุกกับเกมของนาย และสิ่งที่ดีที่สุดของนายจะตามมา